คุณรู้ไหมว่า ในญี่ปุ่นโบราณ การมีรอยสักไม่ได้แปลว่าคุณเท่ แต่มันอาจแปลว่า คุณยอมแลกทั้งชีวิต เพื่อบางสิ่งที่มองไม่เห็น รอยสักบางลายไม่ได้ถูกออกแบบมาให้คนอื่นมอง แต่มันถูกออกแบบมาเพื่อให้เจ้าของมันอยู่รอดในโลกที่โหดร้าย วันนี้ผมจะพาคุณย้อนกลับไป ยังจุดเริ่มต้นของอิเรซูมิ รอยสัก ความเจ็บปวด และจิตวิทยาของมนุษย์ไว้ในผิวหนัง
ถ้าเราพูดถึงรอยสักญี่ปุ่น ภาพแรกที่หลายคนนึกถึงคือ มังกร เสือ โคย ลายเต็มหลัง เต็มแขน แต่ความจริงคือ ก่อนที่มันจะเป็นศิลปะ อิเรซูมิเคยเป็นเครื่องหมายของการถูกตีตรา ในยุคโบราณ ญี่ปุ่นใช้รอยสัก แทนคำว่า คนผิด แทนคำว่า คนที่สังคมไม่ต้องการ ไม่มีคุก ไม่มีเรือนจำ มีแค่ผิวหนังที่ไม่สามารถลบออกได้
อิเรซูมิในยุคแรกไม่ได้เกิดจากความสวยงาม แต่มาจากการลงโทษ โจร นักโทษ คนที่ฝ่าฝืนกฎหมาย จะถูกสักสัญลักษณ์ไว้บนหน้า แขน หรือหลัง เพื่อบอกทุกคนว่า คนนี้เคยผิด ลองคิดดูนะครับ การเดินไปไหนโดยไม่ต้องพูดอะไร แต่ทุกคนรู้ว่าคุณเคยทำผิด มันทำลายศักดิ์ศรีมนุษย์แค่ไหน และตรงจุดนี้เองที่จิตวิทยามนุษย์เริ่มทำงาน เมื่อคนถูกสังคมผลักออกไป เขาจะมีทางเลือกแค่สองทาง หนึ่ง ยอมแตกสลาย สอง สร้างตัวตนใหม่ขึ้นมา คนที่ถูกสักตราเริ่มรวมกลุ่มกัน พวกเขาเลือกสักทับความอัปยศ ด้วยลวดลายที่ใหญ่กว่า ดุดันกว่า และมีความหมาย
จากรอยสักแห่งการลงโทษ กลายเป็นรอยสักแห่งการประกาศตัวตน ถ้าสังคมไม่ยอมรับฉัน ฉันก็จะสร้างโลกของฉันขึ้นมาเอง นี่คือรากลึกของอิเรซูมิ ในยุคเอโดะ แรงงานหนัก นักดับเพลิง และโลกใต้ดิน เริ่มรับอิเรซูมิเป็นสัญลักษณ์ เพราะอะไร เพราะคนเหล่านี้อยู่ใกล้ความตายมากกว่าคนธรรมดา รอยสักจึงไม่ใช่แฟชั่น แต่มันคือเครื่องเตือนใจ มังกร เท่ากับพลังและการปกป้อง เสือเท่ากับความกล้าท่ามกลางความกลัว โค่ยเท่ากับการไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา ทุกลายไม่ใช่เลือกเพราะสวย แต่เลือกเพราะมันสะท้อนสิ่งที่เขาต้องเผชิญ
ถึงอยากสักทั้งตัวคำตอบคือ คนเหล่านี้ไม่ได้อยากให้คนอื่นมอง แต่เขาอยากให้ตัวเองรู้สึกปลอดภัย อิเรซูมิทำหน้าที่เหมือนเกราะทางจิตใจ เมื่อร่างกายถูกปกคลุม จิตใจจะรู้สึกว่า ฉันไม่เปลือยอีกต่อไป
หลายคนที่เลือกอิเรซูมิ ผ่านความสูญเสีย ความรุนแรง หรือชีวิตที่ไม่มีที่พึ่ง รอยสักจึงกลายเป็นบ้านหลังสุดท้ายของตัวตน อิเรซูมิสอนเราอย่างหนึ่ง มนุษย์ไม่ได้ต้องการความสวยงาม แต่ต้องการความหมาย และบางครั้งความหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวด เข็มที่จมลงในผิว ไม่ใช่แค่ความเจ็บทางกาย แต่มันคือการยอมรับอดีตของตัวเอง ถ้าวันหนึ่ง คุณเห็นใครสักเต็มตัว อย่าเพิ่งตัดสินว่าเขาเป็นคนแบบไหน เพราะอาจเป็นไปได้ว่า เขาแค่เป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะกว่าคนทั่วไป รอยสักอยู่บนผิวหนัง แต่เรื่องราวของมันอยู่ลึกลงไปกว่านั้นมาก
เราพูดถึงอิเรซูมิในฐานะรอยสักของการถูกผลักออกจากสังคม จากการลงโทษ กลายเป็นการประกาศตัวตน เพราะเมื่อมนุษย์เริ่มเลือกลาย จริงๆ แล้ว เขาไม่ได้เลือกศิลปะ เขากำลังเลือกภาพแทนของจิตใจตัวเอง ถ้าพูดถึงอิเรซูมิ ลายแรกที่คนส่วนใหญ่นึกถึงคือ มังกร ในตำนานญี่ปุ่น มังกรไม่ใช่สัตว์ร้าย แต่มันคือพลังที่สูงเกินมนุษย์ มังกรควบคุมน้ำ ฝน พายุ และความเปลี่ยนแปลง แต่มีสิ่งหนึ่งที่คนมักเข้าใจผิด คนที่สักมังกรไม่ได้ต้องการอำนาจเหนือคนอื่น แต่ต้องการอำนาจเหนือใจตัวเอง ในเชิงจิตวิทยา มังกรคือสัญลักษณ์ของคนที่มีพลัง มีอารมณ์ มีความดุเดือดอยู่ข้างใน และกลัวสิ่งเดียวคือ กลัวตัวเองควบคุมมันไม่ได้ หลายคนที่เลือกลายมังกร เคยเป็นคนใจร้อน เคยพลาด หรือเคยทำร้ายตัวเองและคนอื่นด้วยอารมณ์ มังกรจึงไม่ใช่การอวด แต่มันคือคำสัญญาเงียบๆกับตัวเองว่า ฉันจะไม่ปล่อยให้พลังในตัวทำลายทุกอย่างอีก
โอนิไม่ใช่ปีศาจในแบบตะวันตก แต่มันคือด้านมืดของมนุษย์ ความโกรธ ความอิจฉา ความแค้น ความรู้สึกผิด ในอดีต โอนิถูกใช้เตือนใจว่า มนุษย์ทุกคนมีปีศาจอยู่ข้างใน ในเชิงจิตวิทยา คนที่เลือกลายโอนิมักไม่ใช่คนชั่ว แต่เป็นคนที่รู้ตัวว่าตัวเองมีด้านมืด และเลือกที่จะไม่ปฏิเสธมัน การสักโอนิไม่ใช่การยอมแพ้ให้ความชั่ว แต่มันคือการยอมรับว่า ฉันไม่ใช่คนดีตลอดเวลา เพราะคนที่ไม่ยอมรับเงามืด มักถูกเงามืดควบคุม โดยไม่รู้ตัว โอนิจึงเป็นลายของคนที่กล้าส่องกระจก แล้วมองตัวเองตรงๆ ลายโคอิเป็นลายที่ดูสงบที่สุด แต่จริงๆ แล้ว มันคือหนึ่งในลายที่เจ็บปวดที่สุด ตำนานเล่าว่า ปลาคาร์ฟที่ว่ายทวนน้ำผ่านน้ำเชี่ยว ผ่านน้ำตก จะกลายเป็นมังกร แต่สิ่งที่ไม่ค่อยมีใครพูดคือ ปลาส่วนใหญ่ตายกลางทาง ในเชิงจิตวิทยา คนที่เลือกโคอิไม่ใช่คนที่ชนะแล้ว แต่คือคนที่ยังไม่ชนะ แต่ยังไม่ยอมแพ้ โคอิเป็นลายของคนที่ล้มเหลวซ้ำๆ ไม่มีใครเห็นความพยายาม ชีวิตไม่ได้สวยงามเหมือนในคำคม มันคือการบอกตัวเองว่า ถ้าวันนี้ฉันยังไม่เป็นมังกร อย่างน้อย ฉันก็ยังว่ายอยู่ มังกร โอนิ และโคย ไม่ใช่ลายแยกจากกัน แต่มันคือสามชั้นของมนุษย์คนหนึ่ง โคย คือความพยายาม โอนิ คือความจริงด้านมืด มังกร คือตัวตนที่อยากไปถึง และเหตุผลที่อิเรซูมิมักสักทั้งหลัง เพราะมันไม่ใช่แค่ภาพ แต่มันคือแผนที่ชีวิต ถ้าวันหนึ่งคุณเห็นใครสักลายเหล่านี้ อย่าเพิ่งถามว่าลายอะไร เท่ไหม ลองถามในใจเงียบๆว่า เขาผ่านอะไรมา ถึงต้องพกเรื่องราวนี้ไว้บนร่างกาย เพราะบางคนไม่ได้ต้องการคำชม เขาแค่ต้องการ ใครสักคนที่เข้าใจ ผมไม่ได้เล่าเรื่องอิเรซูมิเพื่อให้คุณอยากสัก แต่เพื่อให้คุณเข้าใจมนุษย์มากขึ้น เพราะรอยสักไม่เคยโกหก มันพูดแทนสิ่งที่เจ้าของไม่กล้าพูดออกมา และยังมีลายอีกมาก ที่ซ่อนเรื่องราวไว้ลึกกว่านี้